วันที่ 10 กันยายน 2566 นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีแต่งตั้งแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์ภรรยาเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ว่าอาจจะมีคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ และมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ เพราะธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาไม่ว่าจะยุคสมัยใด ถ้ามีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารที่ได้อำนาจรัฐมา เช่นรัฐมนตรีถ้ามีการแต่งตั้งญาติ หรือคนใกล้ชิดมักจะถูกเพ่งเล็งว่าจะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนตนก็คำนึงถึงเรื่องนี้พอสมควร ก่อนที่จะแต่งตั้งแพทย์หญิงนวลสกุลเป็นที่ปรึกษาค่ะ แต่มีผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ความรู้ความสามารถ และความเหมาะสมแล้วจึงตัดสินใจตนใช้คำว่าลงทุนในเรื่องนี้ เพราะตำแหน่งคณะที่ปรึกษาไม่มีตำแหน่งข้าราชการการเมือง ไม่มีค่าตอบแทน ไม่มีเงินเดือน เป็นคณะทำงานที่อาสาเข้ามาทำงานแบบอุทิศตน และงานที่ต้องการปรึกษามีความจำเป็นค่ะ โดยเฉพาะ2งานที่ปรึกษาท่านนี้คือ การสื่อสารด้านสุขภาพและด้านการเมือง ทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านกล่าวด้วยว่า คุณหมอก้อยมีประสบการณ์ทำงานเรื่องนี้ในตำแหน่งผอ.กองสารนิเทศปี 2534 มีโอกาสไปทำงานสื่อสารเช่น เป็นบรรณาธิการไปรายการต่างๆของทางสื่อ และช่วงที่ตนทำงานผู้แทนราษฎร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผู้นำฝ่ายค้านในสภา คุณหมอมีผลงานสื่อสารทางการเมืองใน3ตำแหน่งนี้ ผลเป็นอย่างไรตอบยากนะคะ แต่ทำให้ตนยืนอยู่ตรงนี้ได้ ในกระแสที่ค่อนข้างไหลบ่าในโซเชียลขณะนี้ ไหลบ่าเรื่องประนามหยามเหยียด เหยียบย่ำพูดง่ายๆรถทั่ว แต่ใช้แนวทางการสื่อสารทางการเมือง สามารถให้ข้อมูลชี้แจงตอบโต้ประเด็นการสื่อสารทางการเมืองได้ดีค่ะ นอกจากนี้นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวด้วยว่า เรื่องที่2 สธ.มีบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขกว่า 500,000 คน เรื่องขวัญกำลังใจ สภาวะการทำงาน มิติสุขภาพ และความเป็นอยู่ สวัสดิภาพ สวัสดิการมีความสำคัญ ท่านมีความคิดมีแนวทางนี้ เคยทำมาอยู่ค่ะ ก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์ในการผสมผสาน เอาแนวทางวิธีการต่างๆ มาช่วยดูแลบุคลากร ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เรื่องสวัสดิการต่างๆด้วย เป็น2เรื่องหลัก พอดูแลคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ และที่สำคัญเรามีจุดยึดคือเราจะเป็นผู้ให้เท่านั้น ให้ประเทศชาติบ้านเมืองประชาชน และเราจะไม่เป็นผู้รับเอาผลประโยชน์ชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นในสธ.ในบทบาทของเรามาเป็นของเรา คือไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ